สวัสดีครับ พบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงข่าวดีของวงการวอลเลย์บอลในอาเซียน แล้วก็เอเชียรวมไปถึงเรื่องของวอลเลย์บอลของโลกนี่แหละ เพราะว่ามันมีประเด็นกันอยู่ได้สักพักหนึ่งแล้วก็กำลังจะคลี่คลายแล้วสำหรับปืนใหญ่คู่ของเวียดนามครับ Bich Tuyen แล้วก็ Dang Thi Hong ซึ่งอย่างที่เห็นนะครับว่าคำว่าแบนก็ชัดเจนนะครับว่าจะโดนแบนเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต่างกัน ซึ่งข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้เลยก็เป็นทาง Dang Thi Hong ที่โดนเป็นที่เรียบร้อย หลายคนก็มองว่าอาจจะเป็นเรื่องของอาจจะรู้สึกว่ากดดันหรือเปล่า Dang Thi Hong อาจจะกดดันก็ได้แต่ว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยทาง FIVB เขาลงโทษ Dang Thi Hong มาแล้วนะครับ สมมุติว่า ทางวอลเลย์บอลเวียดนามเกิดจัดไปหรืออะไรประมาณนี้โอ้โหแล้ว FIVB รู้ว่าเวียดนามจัดวอลเลย์บอลลีกเวียดนามโดยที่เอา Dang Thi Hong เล่นด้วยดีไม่ดีจะลงโทษซ้ำเพราะว่าตัวคุณเนี่ยน่าจะรู้บทลงโทษอยู่แล้ว อันนี้มันชัดเจนนะครับว่าเวียดนามคงรู้แหละว่าโดนเรื่องอะไร แต่ว่าไม่ได้ออกมาประกาศให้ สื่อมวลชนหรือให้ทางแฟนวอลเลย์บอลทราบ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องไปประกาศแล้วล่ะเพราะยิ่งประกาศก็ยิ่งเสียหาย เอาเป็นว่าให้ทาง Dang Thi Hong เนี่ยเขามีทางเดินบ้าง <laughs> เพียงแต่ว่าคงเป็นทางเดินในสายอื่น อยากจะไปเล่นอะไรหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ว่าควรไปเล่นให้ถูกต้องแล้วก็เหมาะสม หรือถ้าจะไปแข่งอะไรก็ต้องมีการตรวจแน่นอนนะครับ แล้วก็ แน่นอน ตรงนี้ผมว่าดีไม่ดีเนี่ยทาง ที่มีข่าวว่า Dang Thi Hong ถอนตัวออกไปเนี่ย หรืออาจจะกดดันหรืออะไรก็ว่าไป อาจจะไม่ใช่กดดัน อาจจะโดนทางสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามสั่งมา หรืออาจจะโดน FIVB <laughs> อาจจะสั่งสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามมาอีกทีหนึ่งก็ได้ ก็โดนไปเป็นที่ร้อย โดยที่มันมี ข่าวเนี่ยที่เรียบเรียงมาได้คือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปประมาณนี้นะครับ นั่นหมายความว่า Dang Thi Hong เนี่ยน่าจะไม่สามารถกลับมาได้แล้ว ส่วนกรณี Bich Tuyen เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าทางระเบียบการแข่งขันของปีนี้วอลเลย์บอลลีกเวียดนามปีนี้นะครับก็คือยังไม่ได้มีการกำหนดเรื่องของการตรวจเพศ แต่ว่าปีหน้าไม่ว่าจะเป็นวอลเลย์บอลลีกของเขาและรวมไปถึงทีมชาติเนี่ยจะมีการตรวจเพศกับบุคคลที่สงสัยนะครับ ซึ่งเนื้อข่าวเนี่ยก็คือเมื่อวันที่ 11 กันยายนที่ผ่านมาสมาคมวอลเลย์บอลหรือสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามได้มีการประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อตัดสินใจในเรื่องสำคัญ หลังจากการทำงานอย่างเร่งด่วนและพิจารณาตามข้อมูลจริงจากประกาศของสหพันธ์วอลเลย์บอลระหว่างประเทศหรือสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาตินะครับก็คือ FIVB ที่ได้แจ้งเกี่ยวกับเรื่องนี้สมาคมสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามก็มีมติเห็นชอบร่วมกันว่าจะไม่อนุญาตให้นักกีฬาก็คือ Dang Thi Hong เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงลีกเวียดนามในเลกที่ 2 นอกจากนี้นักกีฬาคนดังกล่าวจะถูกห้ามเข้าร่วมการแข่งขันอื่นๆทั้งหมดในระบบของสมาคมสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามตั้งแต่นี้เป็นต้นไปมันมีคำสำคัญนะครับคือ พิจารณาตามข้อมูลจริงจากประกาศของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ FIVB แสดงว่าก็ตามนั้นนะครับตอนแรกเหมือนตั้งใจจะปล่อยผ่านแต่ว่าผมเชื่อว่านะครับดีไม่ดีเนี่ยอาจจะ FIVB เนี่ยอาจจะแจ้งเตือนพอแจ้งเตือนก็เลยมาประชุมกันไม่ใช่ว่าจะมาเริ่มกันเดี๋ยวนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเห็นว่ามี Dang Thi Hong กำลังจะเข้าร่วมเนี่ยคุณสามารถตัดสินใจเองได้เลยด้วยซ้ำนะครับ <laughs> อาจจะมีการโดนกระตุ้น ส่วนกรณีของ Bich Tuyen นะครับน่าสนใจก็คือทางสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามจะทำการตรวจเพศตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปตัวแทนจากสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามได้ให้สัมภาษณ์กับหนังสือ SGGP นะครับว่าอาจมีนักกีฬาที่น่าสงสัยเกี่ยวกับประเด็นเรื่องเพศในการแข่งขันประเภทหญิงซึ่งเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอย่างไรก็ตามสหพันธ์เนี่ยยังคงให้นักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์แห่งชาติ 2025 เลกที่ 2 ได้ไม่ใช่ใครนะครับมีคนเดียวเนื่องจากระเบียบการของปี 2025 เนี่ยได้ประกาศใช้ไปตั้งแต่ต้นปีแล้วและไม่มีข้อกำหนดเรื่องการตรวจตั้งแต่ปี 2 แล้วก็ตั้งแต่ปี 2026 เป็นต้นไปจะมีการตรวจเพศหากมีกรณีที่น่าสงสัยส่วนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามหากมีนักกีฬาที่ถูกเรียกมาก็คือที่เข้าแคมป์นะครับเพื่อที่จะเตรียมตัวแข่งอะไรก็ตาม ซึ่งถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยผู้จัดการทีมอาจขอให้มีการตรวจเพศด้วยวิธีการวิเคราะห์ยีน SRY ก็เป็นหนึ่งในการตรวจเพศนะครับจากตัวอย่างเยื่อบุหรือตัวอย่างเลือดแห้งของนักกีฬา เมื่อผลการตรวจรับรองแล้วนักกีฬาจึงจะได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติเพื่อหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ตรงนี้ก็มีการคอมเมนต์กันนะครับมีการแสดงความคิดเห็นกันจากทางฝั่งไทยแหละว่าเอ๊ะมันจะน่าเชื่อถือได้หรือสมมุติว่ามีผลตรวจออกมาสมมุติว่าเป็นนักกีฬาคนหนึ่งผลตรวจออกมาทั้งที่เราสงสัยนะครับแล้วผลตรวจออกมาปรากฏว่าผ่านก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะไม่มีการตรวจซ้ำเพราะว่า FIVB เขาก็วางมาตรฐานไว้แล้วล่ะถ้าสมมุติว่าตรวจมาผ่านเนี่ยก็ต้องมีการตรวจซ้ำแน่นอนเพราะว่าก็เรียกว่าเป็นการ double check นะครับเพราะในการแข่งขันเนี่ยถ้าเกิดว่า มีใครแสดงศักยภาพได้เกินหญิงหญิงเกินหญิงเหนือหญิงสาวเหนือสาวอะไรประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบไปแล้วไม่ว่าจะเป็นโดปการตรวจโดปตรวจสารกระตุ้นหรือว่าตรวจเพศหรือว่าอะไรก็ตามดังนั้นมันไม่ใช่เสมอไปนะครับว่าคุณตรวจที่ประเทศตัวเองแล้วว่ามันจะผ่านเลยคุณอาจจะตรวจแล้วผลเป็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าแข่งไปแล้วมีปัญหาเดี๋ยวก็ต้องโดนตรวจอีกแน่นอนดังนั้นเชื่อว่าเรื่องนี้แฟนวอลเลย์บอลสบายใจได้นะครับแต่ว่า คือดูแล้วสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามเนี่ยก็เหมือนจะพยายามหาทางลงเหมือนกันเพราะว่าอย่างกรณี Dang Thi Hong เนี่ยก็นั่นแหละคงจะโดนเตือนหรือว่าอะไรมาแหละก็พยายามแบบนี้แล้วก็ตอนนี้ภาพลักษณ์ดูไม่ค่อยดีก็คงต้องพยายามให้มันออกมาสวยๆออกมาดีๆดังนั้นเบี้ยที่ใช้แล้วใช้ต่อไม่ได้เนี่ยก็คงจะต้องพยายามแบบว่า หาทางลงนะครับตัดทิ้งเลย <laughs> ตัดช่องน้อยแต่พอตัวอารมณ์ประมาณว่า เสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพลนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนลูกหลงเรื่องของ ประเด็นหรือว่าอะไรต่างๆถ้าเกิดว่ามีการสอบสวนขยายผลแล้วปรากฏว่าสหพันธ์หรือทีมงานอะไรต่างๆมีส่วนรู้เห็นในเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวจะโดนเป็นหางว่าวดังนั้นต้องตัดช่องน้อยไปเลยนะครับ <laughs> ก็คือ อะไรเสื่อส่วนที่ไหนมันเสียก็ทิ้งไป ก็เรียกว่าเป็นเรื่องธรรมดาของคนที่พยายามก็คือก็ต้องเอาตัวรอดแหละระดับองค์กรอะไรประมาณนี้แล้วนะครับแล้วแน่นอนว่า เรื่องนี้มันยังไม่จบแน่นอนเดี๋ยวต้องมีอะไรมาอีกก็ต้องติดตามไปเรื่อยๆแล้วต้องดูนะครับว่าโอเคเราจะเห็นว่าสหพันธ์เขาจะมีการตรวจแล้วล่ะไม่ว่าจะเป็นลีกหรือว่าทีมชาติก่อนเข้าในตอนเข้าแคมป์ถ้าสงสัยใครเนี่ย มันก็อาจจะมีอะไรที่เรา อาจจะมองว่าเกินคาดก็ได้สมมติคนนี้ผ่านมาได้อีกแน่นอนว่าเดี๋ยวต้องมีการตรวจอีกแน่ๆ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ